คชะตาตามดวงอายุของคนเกิดวันพฤหัสบดี จะแบ่งออกเป็น3ช่วง คือช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงปลายของชีวิต โดยคำทำนายช่วงต้นได้กล่าวไว้ว่า โชคชะตาชีวิตของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น ในวัยต้นนั้นอาจจะค่อนข้างลำบากอยู่สักหน่อย เนื่องจากมีปัญหาทางครอบครัว เช่นฐานะยากจน พ่อแม่แยกทางกันอยู่ เป็นลูกกำพร้า หรือจะด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม ชีวิตช่วงต้นของคนเกิดวันพฤหัสบดี จะค่อนข้างลำบากอยู่สักหน่อย ต้องเร่ร่อน ไร้ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ชะตาชีวิตส่วนใหญ่ในวัยเด็ก มักจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดพ่อแม่เท่าใดนัก อาจต้องไปอยู่กับญาติพี่น้องที่มีฐานะดี หรือผู้มีอำนาจวาสนาที่พอที่จะเป็นที่พึ่งพิงได้ สิ่งที่เป็นบุญวาสนาของคนเกิดวันพฤหัสบดี คือมีรูปลักษณ์ที่เป็นเสน่ห์แก่เพศตรงข้าม และวาจาที่อ่อนหวาน ทำให้มีคนรักคนเมตตาเอ็นดู แม้ดวงชะตาชีวิตตกต่ำ ก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนพยุงไว้ ในด้านความรัก ไม่ควรตกลงปลงใจกับใครง่ายๆ รอให้ชีวิตพ้นวัย 25 ปีขึ้นไป จึงจะมีโอกาสพบเจอคู่แท้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ศัตรูด้านความรัก ครอบครัว การเสียชื่อเสียง และการถูกใส่ร้าย ส่วนด้านหน้าที่การงาน ถ้าได้ทำอาชีพที่ถูกโฉลกกับตัวเอง จะเจริญรุ่งเรืองได้เร็ว คนเกิดวันพฤหัสบดี ไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้กำลัง หรือใช้แรงงานเป็นหลักโดยตรง สำหรับรายละเอียดในแต่ละช่วงอายุได้มีการทำนายไว้ว่า ในช่วงอายุ 15-19 ปี จะต้องจากที่อยู่ที่อาศัย ไปศึกษาต่อ หรือทำงานหาเลี้ยงชีพ แต่ด้วยเป็นคนขยัน หนักเอาเบาสู้ และเป็นคนเก็บเงินเก่ง จึงทำให้พอมีทรัพย์บ้างเล็กๆน้อยๆ ส่วนในด้านความรัก ยังไม่ควรคิดจะดีกว่า เพราะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ชะตายังต้องต่อสู้ดิ้นรน ต้องทำงานทำหน้าที่ของตน หรือร่ำเรียนหาวิชาความรู้ เพื่ออนาคตในภายภาคหน้า ในช่วงอายุ 20-22 ปี เป็นช่วงที่จะได้ลาภผลจากหน้าที่การงานที่ได้ทำอยู่ และโชคลาภที่มาจากผู้ใหญ่ ทำให้ชีวิตในช่วงนี้ดีขึ้น แต่ต้องระวัง เรื่องการเจ็บไข้หรือต้องป่วยหนัก ในช่วงอายุ 23-25 ปี เป็นช่วงที่จะมีเคราะห์เข้ามา ให้ระวังศัตรูทั้งหญิงและชาย จะใส่ร้ายป้ายสีทำให้ต้องเสียชื่อเสียง แม้ว่าท่านไม่ได้ผิดก็เหมือนผิด ช่วงนี้จึงไม่ควรเกี่ยวข้อง หรือคบหาใกล้ชิดกับคนที่มีครอบครัว เพราะอาจจะทำให้เราเสียชื่อเสียงจนทำงานต่อไม่ได้ และต้องระวังจะเสียทรัพย์เพราะเพื่อนสนิท เงินทองและของส่วนตัวไม่ควรให้ใครยืมหรือใช้ร่วมกัน เพราะยากที่จะได้คืนกลับมา ในด้านความรัก อาจจะมีคนที่ไม่หวังดี คอยจ้องจะหาโอกาสที่จะทำให้ชีวิตคู่ สั่นคลอนหรือจบลงได้ ช่วงใกล้เบญจเพสเช่นนี้ ต้องพึงระวังไว้ ควรหมั่นทำบุญทำทาน ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ สัตว์สี่เท้า ปล่อยนกปล่อยปลา หรือมีโอกาสควรไปถวายสังฆทาน ก็จะช่วยเพิ่มบุญกุศลให้กับท่านได้ คำทำนายโชคชะตาในช่วงกลางของชีวิต ในช่วงนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดีถือว่าโชคดีมาก โดยเฉพาะในด้านหน้าที่การงาน จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และให้ความเมตตาช่วยเหลืออยู่ตลอด ทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองได้เร็วขึ้น ส่วนสถานะด้านการเงินก็จัดว่าอยู่ในระดับที่ดี แต่ศัตรูที่ต้องระวัง โดยเฉพาะพวกที่จ้องจะใส่ร้ายป้ายสี พวกเสียผลประโยชน์ในด้านการงาน และพวกศัตรูในด้านความรัก จงระวังคนสามจำพวกนี้ให้ดี ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดี มักมีศัตรูที่มาจากเพื่อน ฉะนั้นอย่าไว้ใจใครง่ายๆ โดยเฉพาะเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน เพราะอาจมีสิทธิ์ที่จะถูกทรยศหักหลังได้ แม้ชีวิตจะโชคดีด้านหน้าที่การงานและการเงิน แต่ในด้านความรัก ค่อนข้างจะวุ่นวายซับซ้อนอยู่เหมือนกัน เพราะนิสัยส่วนตัวของคนเกิดวันพฤหัสบดี ค่อนข้างปากหวาน มีเสน่ห์ดึงดูด แต่บางครั้งก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาตามได้เช่นกัน สำหรับรายละเอียดในแต่ละช่วงอายุ ได้มีการทำนายไว้ว่า ในช่วงอายุ 25-27 ปี เป็นช่วงที่ชะตาเริ่มจะสดใส หน้าที่การงานเริ่มเห็นผลชัดเจน และอาจได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่ขึ้น หรือดีกว่าเดิม ในด้านคู่ครองคนรัก ถ้าคิดจะแต่งงาน ดูนิสัยใจคอกันอีกสักหน่อย ในด้านโชคลาภ จะได้โชคจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ แต่ระวังจะเป็นทุกขลาภในภายหลัง ด้านการเงิน ให้พึงระวังจะมีปัญหากับเพื่อน เรื่องเงินทอง หรือเพื่อนจะทำให้เสียทรัพย์สิน ในช่วงอายุ 28-30 ปี เป็นช่วงหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า การเงินก็ถือว่าราบรื่นคล่องตัว ส่วนในด้านความรัก มีสิทธิ์ได้พบคู่ครองที่ถูกใจและได้แต่งงานกัน สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว อาจได้รับข่าวดีมีบุตรสมใจ แต่ช่วงนี้ต้องระวัง เสียชื่อเสียง เสียทรัพย์จากศัตรูในสายงานที่ทำ เพราะในช่วงที่ชีวิตกำลังเจริญก้าวหน้าเช่นนี้ มักจะมีเคราะห์ภัยแอบแฝงอยู่ด้วย จงอย่าได้ประมาท ในช่วงอายุ 31-35 ปี เป็นช่วงชะตาชีวิตกำลังรุ่งเรืองเต็มที่ ทั้งการงานและการเงิน จะมีลูกน้องมีบริวารคอยช่วยเหลือ ทำให้การงานดีขึ้น ท่านจะตั้งตัว สร้างฐานะได้เต็มที่ก็ช่วงนี้ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าไว้ใจใครให้มาก โดยเฉพาะเพื่อนและลูกน้องในที่ทำงาน เพราะอาจจะทำให้เสียงาน เสียเงิน และเสียชื่อเสียงได้ งานที่สำคัญบางอย่างควรลงมือทำเองจะดีกว่า ส่วนในด้านความรัก ให้ระวังการเข้าใจผิดรุนแรง และปัญหาในด้านความรัก ที่ต้นเหตุและสาเหตุมาจากตัวท่านเอง ในช่วงอายุ 36-39 ปี เป็นช่วงชะตาชีวิต หน้าที่การงานการเงินยังคงดีอยู่ก็จริง แต่จะมีปัญหาใหม่ที่ต้องพึงระวัง สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียความรู้สึกหรือเสียน้ำตา เพราะมิตรสหายจะกลายเป็นศัตรู ซึ่งตามตำราพรหมชาติท่านได้กล่าวไว้ว่า คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงชะตามักไม่สมพงษ์กับเพื่อน และมักจะเดือดร้อน เสียเงิน เสียชื่อ เสียคนรัก หรือถูกทรยศหักหลังจากคนที่ไว้ใจมาก ในช่วงอายุ 40-44 ปี เป็นช่วงที่ดวงชะตาด้านความรักไม่ค่อยสู้ดีนัก ให้ระวังปัญหาที่มาจากบุคคลที่3คอยยุแย่ หรือคนที่จะเข้ามา มีส่วนทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว ส่วนในด้านหน้าที่การงานก็ยังดีอยู่ ไม่มีปัญหาใดๆ ในช่วงอายุ 45-50 ปี เป็นช่วงหน้าที่การงานการเงินดี หรือได้ทำงานที่เหมาะสมกับตนเอง ท่านอาจได้โชคลาภ เป็นทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่จากญาติพี่น้อง เช่นขายที่ดินได้ หรือได้รับส่วนแบ่งจากมรดก คำทำนายโชคชะตาในช่วงปลายของชีวิต ชีวิตในวัยบั้นปลายของคนเกิดวันพฤหัสบดีจะสุขสบาย มีลูกหลานดูแลเป็นที่พึ่งได้ ด้านหน้าที่การงาน หลัง 60 ปีไปแล้ว ส่วนใหญ่ลูกหลานจะรับช่วงดูแลสานต่อกิจการงาน ชีวิตในวัยบั้นปลายของคนเกิดวันพฤหัสบดี สิ่งที่ต้องระวังก็คือ โรคเครียด โรคความดัน อาการนอนไม่หลับ และร่างกายอาจจะเจ็บป่วยได้บ่อยครั้ง คนเกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบเข้าวัดบ่อย ชอบฟังเทศน์ฟังธรรม ตามตำรากล่าวไว้ว่า คนเกิดวันพฤหัสบดี ถ้าได้บวชเรียนหรือเดินในสายธรรมะจะดีมาก จะสามารถนำพาพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองได้ แม้เป็นฆราวาสคนธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ก็จะมากด้วยอำนาจวาสนา สำหรับรายละเอียดในแต่ละช่วงอายุ ได้มีการทำนายไว้ว่า ในช่วงอายุ 51-53 ปี ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยจากโรคประจำตัว ส่วนในด้านหน้าที่การงาน ส่วนใหญ่แล้ว ลูกน้องและบริวารจะคอยช่วยเหลือ ในช่วงนี้ท่านควรดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษ ในช่วงอายุ 54-56 ปี ระวังเรื่องการเกิดเหตุไม่คาดคิดในงานที่ทำอยู่ อาจจะเสียทรัพย์สินเงินทองได้ ลูกน้องบริวารอาจนำความเดือดร้อนมาให้ ระวังการเป็นคดีความหรือเสียชื่อเสียง แต่ในเรื่องโชคก็จะมีเข้ามาบ้างจากการเสี่ยง ในช่วงอายุ 57-58 ปี เป็นช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพร่างกายมากขึ้น แม้มีฐานะมั่นคง มีเงินมีทองแล้ว แต่เรื่องสุขภาพก็สำคัญมาก คนเกิดวันพฤหัสบดี ไม่ใช่คนที่ร่างกายแข็งแรงมากนัก ถ้าหากโหมงานหนักมาก ก็จะป่วยหนักทันที ส่วนหน้าที่การงานและการเงิน ก็ยังคงดีมั่นคงเสมอ และอาจมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือถูกหวย ในช่วงอายุ 59-61 ปี จะได้ลาภจากสัตว์สี่เท้า สองเท้า ชะตาชีวิตช่วงนี้จะมีเงินไหลเข้ามาไม่ขาดสาย จะมีผู้ใหญ่ที่มีอำนาจคอยสนับสนุน ทำให้หน้าที่การงานเกิดความเจริญ แต่ควรระวังศัตรูที่คอยอิจฉาริษยา จะใส่ร้ายทำให้เสียทรัพย์ และต้องระวัง โรคประจำตัวอาจกำเริบได้ง่าย ควรหาเวลาพักผ่อนร่างกายและจิตใจบ้าง ในช่วงอายุ 62-64 ปี เป็นช่วงชะตาชีวิตที่ยังรุ่งโรจน์อยู่พอสมควร แต่ควรระวังตัวและคำพูดคำจาด้วย เพราะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์ เพื่อรักษาชื่อเสียงไว้ ทางที่ดีในช่วงนี้ พยายามอย่าไปมีปัญหากับคนที่มีอิทธิพลเป็นอันขาด ควรงดเดินทางไกลๆ หรืออยู่ติดบ้านบ้างก็จะดี ในช่วงอายุ 65-67 ปี เป็นช่วงผ่านพ้นเคราะห์ใหญ่ แต่อาจจะมีเรื่องให้กลุ้มใจกับคนในครอบครัว หรือการทะเลาะมีปัญหาเข้าใจผิดกับญาติพี่น้องตนเอง ในช่วงอายุ 68-75 ปี ชะตาชีวิตเริ่มจะสดใส ทั้งการงาน การเงิน ครอบครัวจะสุขสบายกันทั่วหน้า สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงบั้นปลายชีวิต จะสุขสบาย มีลูกมีหลานพร้อมหน้า ส่วนกิจการงาน ลูกหลานจะสานต่อดูแลกันต่อไป คนเกิดวันพฤหัสบดีในวัยชรา ถือว่ามีบุญวาสนา และชะตาชีวิตดีพอสมควร ส่วนใหญ่จะเข้าวัดทำบุญทำทานอยู่บ่อยๆ ชอบรักษาศีลฟังธรรม จนหมดสิ้นอายุขัย